พระเอกดังหวังเฮ่อตี้อวดภาพเนื้อตัวอาบเนื้อ ลุคนี้กร้าวใจสาวสุดๆ มีผลงานใหม่ๆ ให้แฟนๆ ได้ติดตามอยู่ตลอดเลยค่ะสำหรับหวังเฮ่อตี้ หรือ dylanwang พระเอกดาวรุ่งแห่งเมืองจีนที่โด่งดังพลุแตก บทบาทเต้าหมิงซื่อ จากซีรีส์รักใสๆหัวใจสี่ดวง ในเวอร์ชั่นจีนในปี 2018 ตั้งแต่นั้นมาก็ฮอตปรอดแตกมีงานเข้ามาตลอดทั้งรายการงานแสดง หรือถ่ายแบบโฆษณาต่างๆ ล่าสุดภาพของหวังเฮ่อตี้กำลังถูกแชร์กันรัวๆ กับงานถ่ายแบบสาย dark ที่เนื้อตัวและใบหน้าเปื้อนไปด้วยเลือดสีแดง ถึงจะดูมอมแมมไปหน่อย แต่ออร่ายังเหมือนเดิม หลายคนเห็นแล้วอยากจะเข้าไปซับรอยเลือดให้จริงๆ โดยเจ้าตัวอัปเดตผ่านเวยป๋อพร้อมระบุว่าเปลี่ยนผิวซะหน่อย